ja, schall leuk war. Ich komm gleich. Und zwei bei oben. Zwei Füße oben. Ja, du kannst zwei Füße oben, ja. Bye. Ja. Ja, go. Go. K. Okay. Let's go. And this is five. Ja. 1 2 3 Let's go อ๋เป่านกหวีดเป่านกหวีดหนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ยฟาเป่านกหวีดว้าอู้ยจะฮัตกูดกี่มักฟิลิกซ์ว้าว ตบมือตบมือซีลีกตบมือบ้าบาค่อเบมเอา้าวตื่น <c oughs> เห็นจักรยานมาตื่นย่านไปแล้ว